วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอังคณาเหมือนคิดหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ต กำหนดกิจกรรมการทำน้ำหมักจากเปลือกผลไม้ เช่น เปลือกส้ม มะนาว มะกรูด ส้มโอ ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ต
เป็นกิจกรรมที่สามนะคะของงบประมาณปีนี้นะคะซึ่งเราได้รับงบมาจากมูลนิธิของอาจารย์วิโรจน์ที่กรุณาให้เราทำกิจกรรมในวันนี้นะคะซึ่งเราร่วมบูรณาการกันนะ
โดยมีนายทชายุทธเพิ่มวงวานวิทยากรจากมูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต เป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างทักษะในการประกอบอาชีพให้แก่เกษตรกร และองค์กรเกษตรกรผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ สามารถนำไปเผยแพร่ให้กับผู้สนใจในชุมชนต่อไป
นะครับ ลูกหนึ่งนะครับทำเป็นสี่ชิ้น ลักษณะนี้นะครับทำเป็นสี่ชิ้นนะครับ เปิดฝาแล้วก็ ใส่มะกรูดลงไปเลยครับ นะ อันนี้เราจะย่อส่วนนะครับถ้าเกิดคนไหนมีมะกรูดเยอะนะครับก็ถังใหญ่ นะครับถ้าคนไหนมีมะกรูดน้อยทำเหมือนผมเลย นะครับอันนี้เราจะทำเป็นเป็นเป็นหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อก็คือจุลินทรีย์น้ำมะกรูดเพื่อเอาไปต่อยอดทำน้ำยาอเนกประสงค์เพื่อไปต่อยอดทำน้ำยาล้างจาน นะครับ
ประโยชน์ของน้ำหมักจากเปลือกผลไม้ โดยทำและใช้ไล่แมลงในสวนหรือแปลงปลูกพืชได้เอง ใช้บำรุงดินและต้นไม้ โดยราดน้ำหมักรอบโคนต้นไม้ ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ดีในดิน ทำความสะอาดพื้นหรือห้องน้ำ ด้วยน้ำหมักเจือจางแทนน้ำยาที่มีสารเคมีลดขยะอินทรีย์ในครัวเรือน โดยนำเปลือกผลไม้เหลือใช้มาทำน้ำหมักแทนทิ้ง ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะไม่ต้องซื้อสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงราคาแพงถ่ายทอดความรู้ให้กับคนในครอบครัวหรือชุมชนเพื่อขยายผลและสร้างความยั่งยืน การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีผู้ที่สนใจและตัวแทนหน่วยงานเข้าร่วมจำนวน สามสิบ ราย ประกอบด้วยเกษตรกรกลุ่มองค์กรเกษตรกรอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดภูเก็ต สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ต บุคลากรของมูลนิธิสิ่งแวดล้อมภูเก็ต